ฝันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้มีดวงรักซ้อนซ่อนเงื่อนคือราศี ไม่น่าเชื่อนะครับ มีคนตอบถูกนะครับ ราศี เมษ
นั่นไง
รักซ้อนซ่อนเงื่อนเป็นเรื่องที่เจ็บปวดรวดร้าวสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องชาวราศีเมษในขณะนี้นะครับ เพิ่งผ่านพ้นเงากรรมจากพระเสาร์และราหูเล็งดวงชะตา ดวงชะตาก็มีเวลาไปทำมาหากินก่อร่างสร้างตัวก่อร่างสร้างตนจงใช้เวลาลุยกับเรื่องของการงานเหมือนชาวราศีตุลแต่ ดาวประจำตัวของชาวราศีเมษในขณะนี้คือดาวอังคาร โคจรบนท้องฟ้าผ่านไปสู่ราศีมีนในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ และอยู่ในตำแหน่งนี้นั้นไปจนถึงประมาณต้นต้นเดือนเมษายน และสำคัญยิ่งกว่านั้นคือดาวอังคารอันเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีเมษนั้น เล็งกับดาวราหูซึ่งอยู่ในราศีกัน อังคารราหูครูท่านทัก มักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขา ก็แปลว่า ชาวราศีเมษมีเกณฑ์ไปมีความสัมพันธ์ กับคนที่มีครอบครัวแล้วหรือคนที่มีเจ้าของประการสำคัญอีกคือดาวประจำตัวของชาวราศีเมษอยู่ในเรือนวินาศแก่ตัวเองก็แปลว่าลึกลับซับซ้อนเขาอาจจะเป็นคนของใครที่มีอิทธิพล เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้มีโอกาสจะได้ครองคู่กับเราจริงๆจังๆแม้ว่าเราคิดจะจริงจังกับเขาด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้มีดวงรักซ้อนซ่อนเงื่อนได้แก่ชาวราศีเมษฟันธงครับ
เร็ว เร็ว พี่ตุ้ยคะ
ดีๆทั้งนั้น
ยังไงกันดีล่ะพวกเรา
คราวที่แล้วมาโดนอะไรนะคราวที่แล้วมาโดนอะไรนะ
เมื่อคราวที่แล้วนี่โดนทักเรื่อง
จับกิ๊ก
จับกิ๊กดวงไม่ดีอะไรเงี้ย
แล้วโดนไหม
เป๊ะ
แต่ตอนนี้ คุณเนี่ย จะไปมีอะไรกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วด้วย
โอ้เตรียมปีนต้นงิ้วเลยนะ
ให้กำลังใจบ้างเลยพี่
แต่ถามจริงเวลาเราชอบคนอะชอบคนแบบไหน
ผมนะครับจะชอบแบบ
แก่กว่าไหม
ไม่ได้เลือกแต่แค่เป็นคน แบบเดียวกับเราอย่างเงี้ยครับพื้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมยาวผมสั้นตัวผอมตัว
โอ้ถ้า ถึงปูนนี้คงไม่เลือกแล้วครับ31แล้วครับผม
ไม่เลือกแล้วเนาะไม่
อะไรก็ได้ใช่ไหม
ครับผม
เลือกแล้วนะคิดไหมว่าเราจะมีครอบครัวเป็นเรื่องเป็นราวสักวันอายุประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้ยังไม่คิดเลยครับพี่แหม่ม ก็ ทำงานไปก่อนครับผม
ตอนมีละครตอนนี้ปี58นี่มีละครกี่เรื่องครับ
เลี้ยงตัวเลี้ยงแม่ไปก่อนเนาะ
ครับผมก็ถ่ายเสร็จไปแล้วเรื่องหนึ่งครับแล้วก็ตอนนี้ถ่ายอีก2เรื่อง
เราจับตาดูความรักของชาวราศีเมษนะคะโดยเฉพาะคุณตุ้ยนะคะปีนี้ทั้งปีเราจะจับตาดูคุณนะคะ
ครับ คุณด้วย
พี่ด้วย
อ๋อเหรอ
สามเมษสามเมษ
ราศีเดียวกัน
ครับผม
สามเมษนะคะอ้าวตอบถูกไปทั้งหมด2คนนะคะน้องแก้มแล้วก็น้องเชอร์เบลค่ะ
ฮะ
ครับผม
ช่วงหน้าขอเรื่องความรักอีกหนึ่งข้อพี่ตุ้ยนะพี่ตุ้ยนะโชคดีนะคะช่วงหน้า
ครับครับผม ครับ ครับผม